หวัดดีครับ สิพาพ่อแม่พี่น้องมาพ้อกับคนสู้ชีวิต พ่อใหญ่หมุดครับ พ่อใหญ่สมุดยุ่งต้น เล่าสู้ชีวิตมาแต่น้อยเท่าใหญ่ ว่าเล่าเป็นผู้ใด บ่ไปไหนครับบ่ไปรบกวนให้ชาวบ้านเดือดร้อนพ่อใหญ่หมุดนี่เล่าคนดี หาอยู่หากินเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเลี้ยงงัว เป็นคนที่บ่ไป มีประวัติดังพลอย อยู่เหมาะๆแม่ๆครับ ไปพบพ่อเล่าเลยครับพ่อใหญ่หมุดครับ เอาหวัดดีพ่อใหญ่
เออสวัสดีครับ
โอ้มาเกี่ยวหญ้าวะ
มาเกี่ยวหญ้า
แต่มันเกี่ยวคักเกี่ยวแหน่เนาะงัวยักตัวนี่
เกี่ยวมางัวกะเจ็ดโตท้องอยู่สี่ ท้องสิออกเกี่ยวเขานี่ละ
พ่อใหญ่หมุดคนบ้านเกิดเมืองนอนอยู่ไส
บ้านตากแดดนี่ละ
ตากแดดตำบลหัวโทนอำเภอสุวรรณภูมิ
เออ ติดป้ายคำบอนนี่ละเฮียน
จังหวัดร้อยเอ็ด
อายุก็
สายเลือดนี่ได้ยินว่า
73
ฉา
ปี
ยาว่าเป็นสายเลือดพับผ้าใช่ยิ้มนี่มันแมนบ่ สายเลือดมาแต่พุ่นบ่พ่อแม่
มาแต่พุ่นละ
พ่ อบ่เป็นคนทางพุ่น
แมน
คันว่าทินพระผ้าใช่นี่แมนเลย
เก็บผ้ามาฟังสุวรรณพี่ละ ไปพุ่นมันขึ้นท่าตูม
เกิดอยู่พุ่นบ่ หรือเกิดอยู่พี่
เกิดอยู่อัน
เกิดอยู่ตากแดดหรือเกิดอยู่ทางพับผ้า
เกิดอยู่พุ่น
เกิดอยู่พุ่นพอผ้าย้ายมาพี่
อายุ แมน
ได้ยักปียังย้ายมาอยู่พี่
อายุ11 ปี
11 ปีย้ายมาจากพุ่น
แมน
มาอยู่ตากแดด
แต่กี่ยางนะอู
โอ้
ยางจากบ้านสลายมาพี่มาเทมาหอดสุวรรณก็20 กิโล
ย่างเอา
ยาง แต่กี้มีปลาไผ่อยู่นี่ มีปลาไผ่ทางขี่หิน
ให้ว่าเว้าภาษา เขมรบ่หรือภาษา
ว่าภาษาเขมร
เขมรได้ทุกคำเลย
ได้อยู่
จำได้หมด
จำได้อยู่ก็แต่ว่าเฮาเว้าสำเนียงเฮามีบ่ออกไปทางนั้นปานใดแน่มันออกลาวๆ
พอยังมูเลี้ยงงัวโต
งัวเจ็ดตัว
ตะมูขายมานี่ไล่บ่ถือก
ขายนับหลง
นับหลง
สี่ตัวก็ ขาดแสนอยู่200
เห็ดหน้าจากไร
หน้า18 ไร่ แค่นั้น
ส่วนมากเดี๋ยวนี้บ่ได้ดำวานเอาเลย
วาน
แต่ก่อนนี่ดำคำจังได้เข้าบ้าน
ดำ สวน แมน
เดี๋ยวนี้ก็บ่ได้ไปใส่เลี้ยงหลานมันอยู่สองคน
อยู่สองคนเลี้ยงงัว
หลานเขาเอาลูกเอาไปเลี้ยงเอาเองแล้ว
ห้าคอ
แต่ของก็เลยเลี้ยงแต่งัว
เขาไปอยู่เมื่อวานน้ำไปอยู่น้ำหลานอยู่
โอ้นั่นไปยามอยู่
น้ำพยาอยู่
ตื่นเช้ามาต้องหาเกี่ยวหญ้า
ต้องให้งัวได้กินก่อน
แต่ของว่าให้กินบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
แม่สอนเด็กเพียงใด
ผ่าน ไปกินเหล่าก่อน คือจังเห็นมา งัวบ่ได้กิน
ครับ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 
งัวมันสิคาคอ
เดี๋ยวนี้อายุหลายปานใดแล้ว
73
73
74ย่างไปเนี่ย
ผู้สาวนี่มักผู้เดียวนี่แม่นบ่อยู่กับผู้เดียวนี่แม่นบ่
อยู่กับผู้เดียวล่ะครับ
อดีตแฟนผู้สาวเก่าๆ คือพ่อจำได้บ่ตะกี้
โอ้ยหลงแล้วล่ะ
หลงแล้ว
ปานนี้
พี่น้องครับ นี่แหละครับพ่อใหญ่หมดคนสู้ชีวิต เล่า